บริษัทนิวโชคอำนวยเชียงใหม่ นิวโชคอำนวยเชียงใหม่ เป็นบริษัทที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการเก็บและกำจัดมูลฝอยติดเชื้อในภาคเหนือมากกว่า 10 ปี ซึ่งเป็นเวลาที่เพียงพอในการสร้างความเชื่อมั่น และเป็นที่รู้จักในวงกว้างของสถานพยาบาล และหน่วยงานทางการแพทย์ในพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และพื้นที่ใกล้เคียง บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการเก็บขนและกำจัดมูลฝอยติดเชื้ออย่างเป็นมาตรฐาน และมีการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดตามข้อกฎหมายของกรมอนามัย เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้รับบริการที่มีคุณภาพ และเป็นมิตรจากทีมงานที่มีความชำนาญ นิวโชคอำนวยเชียงใหม่มุ่งเน้นให้บริการที่เป็นมิตรและสุภาพเรียบร้อยต่อลูกค้า พร้อมทั้งมีความยินดีในการรับฟังและแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการใช้บริการของเรา เราให้ความสำคัญกับพนักงานรวมถึงการดูแลสุขภาพ ดังนั้นผู้ปฏิบัติงานทุกคนจึงได้รับการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี เพื่อยืนยันว่าทุกคนพร้อมปฏิบัติงานด้วยร่างกายแข็งแรง ถือเป็นพันธกิจหนึ่งสำคัญ ในงานบริการที่มีประสิทธิภาพ ตามข้อกำหนดในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จัดเก็บมูลฝอยติดเชื้อ ซึ่งต้องมีกระบวนการทำงานเป็นไปอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ บริษัทจึงมีการจัดอบรมร่วมกับกรมอนามัยเพื่อพัฒนากระบวนการทำงานเป็นประจำ นอกจากนี้เรายังจัดอบรมให้กับบุคลากรของสถานพยาบาล ซึ่งผู้ผ่านการอบรมทุกท่านจะได้รับใบประกาศนียบัตรเพื่อยืนยันว่าผู้อบรมจะปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง บริษัทได้รับใบอนุญาตการเก็บขนจากเทศบาลในท้องถิ่นมากกว่า 16 แห่ง ยกตัวอย่างเช่น เทศบาลนครเชียงใหม่ เทศบาลเวียงฝาง เทศบาลนครลำปาง และเทศบาลมะเขือแจ้ลำพูน เจ้าหน้าที่มีการเตรียมความพร้อมของรถเก็บขนทุกครั้ง เพื่อให้การเก็บขนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้มั่นใจว่ามูลฝอยติดเชื้อถูกเก็บอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่จะไปรับมูลฝอยติดเชื้อตรงต่อเวลา โดยไม่มีความล่าช้า นอกจากระบบการปฏิบัติงานที่สามารถเข้าเก็บได้ตรงตามเวลานัดหมาย ทางบริษัทยังมีระบบติดตามการปฏิบัติงานแบบเรียลไทม์ตามเส้นทางต่างๆที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าจัดเก็บ ด้วยระบบการใช้ GPS เพื่อให้สามารถควบคุมการปฏิบัติงานของพนักงานให้เป็นไปตามเส้นทางและตามกำหนดเวลา เจ้าหน้าที่เก็บขนจะมีการแต่งกายให้ถูกระเบียบตามที่กรมอนามัยกำหนด ซึ่งรวมถึงการใส่หมวกอนามัย หน้ากากอนามัย ผ้ากันเปื้อน ถุงมือยางสีดำ และรองเท้าบูท เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการแพร่เชื้อ ในการเก็บขนจะมีการชั่งน้ำหนักทุกครั้ง และมีเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลดูควบคู่กำกับการชั่งน้ำหนัก เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำหนักของมูลฝอยติดเชื้อถูกบันทึกไว้อย่างถูกต้อง มีการออกเอกสารยืนยันการเก็บขนให้กับสถานพยาบาลทุกครั้งเพื่อยืนยันจำนวนน้ำหนัก และสามารถนำข้อมูลไปลงระบบ e-Manifest เมื่อการเก็บมูลฝอยติดเชื้อเสร็จสิ้น รถเก็บขนที่มีขนาดเล็กจะมาถ่ายมูลฝอยติดเชื้อที่โรงถ่ายมูลฝอยติดเชื้อ ส่วนรถบรรทุกขนาดใหญ่จะไม่มีการขนถ่ายมูลฝอยติดเชื้อ เพื่อลดการขนถ่ายมูลฝอยติดเชื้อ เมื่อมูลฝอยติดเชื้อเต็มรถบรรทุกขนาดใหญ่ ระยะเวลาประมาณ 1 วันมูลฝอยติดเชื้อจะถูกนำไปทำลายที่เตาเผา บริษัทโชติกรพิบูล บริษัทโชติกรพิบูลจะทำการยืนยันน้ำหนักของการเผาทำลายลงในระบบ e-Manifest ของกรมอนามัย เพื่อให้มั่นใจว่าการทำลายมูลฝอยติดเชื้อได้ดำเนินการตามข้อกำหนด และมีการบันทึกข้อมูลอย่างถูกต้อง และเป็นไปตามกระบวนการที่กำหนดไว้ เราเป็นผู้ให้บริการที่มีความเชี่ยวชาญในการเก็บ และกำจัดมูลฝอยติดเชื้อในภาคเหนือมากกว่า 1,000 แห่ง ทั้งหมด 9 จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พิษณุโลก แพร่ กำแพงเพชร พะเยา อุตรดิตถ์ ผู้ใช้บริการของเราครอบคลุมทั้งโรงพยาบาลขนาดใหญ่และขนาดเล็ก รวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ มากกว่า 185 แห่ง นอกจากนี้เรายังบริการเก็บขนมูลฝอยติดเชื้อกับสถานพยาบาลขนาดเล็ก เช่น คลินิกเวชกรรม คลินิกทันตกรรม ทีมงานของบริษัท นิวโชคอำนวยเชียงใหม่จำกัด ขอเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนในการดูแลสังคมเกี่ยวกับมูลฝอยติดเชื้อ ด้วยความพร้อมที่มีและความสามารถในการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนตลอดไป